มาทุกคนวันนี้ก๋าสปาทุกคนไปเฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้แบบทางลาวเนาะใส่ถั่วลิสงรับรองสุดนี้แซ่บอีหลีแซ่แบปะแซ่ปะรับลองเบิง่งเนาะทุกคนนับองเฮ็ดเบิ่งเดอ้อก่อนอื่นนะั้นก็จะนำงาขาวมันไปคั่วก้อนคั่วจนกว่าจะสุกแล้วก็จิจตามด้วยถั่วลิสงเนี่ยไปคั่วจนกว่าจะสุกคือกาะทุกคนจนกว่าจะเป็นสีน้ำตาลแบบชี้ก็คือว่าใส่ได้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นขาดบไรเลยก็ต้องเกี่ยวกระเทียมเนาะเอดไม้ไม้ห,มห,มหอมๆเลยกระเทียมนี่ก็คือกลิ่นหอมแหงเดอ้อตอนที่ พอเตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็จะมาปั้นมาปั้นทัวดีส่งได้เลยเนาะน,นี่ก็คือปั้นจนกว่าจะละเอียดเลยบางคนกับโบมกักเป็นละเอียดเนาะจนตัวแม่นแมละเอียดเป็นเซฟแล้วก็ชิตามด้วยหัวหอมเจียวเนาะน,นี้ก็คือบริเจียวเองดเดียวอพอซื้อเอาเนาะทุกคนเนาะจะเจียวตะกระเทียมหลังจากนั้นก็จะปั้นให้เข้ากันพุนเดอร์าปั้นไปได้จะพักนึงแล้วก,ก,ลก็ชิตามด้วยน้ำกะทิ ไปประมาณครึ่งครึ่งกระป๋องเนาะหลังจากนั้นก็ซิใส่น้าสะอาดไปประมาณสองแก้ว mejor. แล้วกะสิปั้นให้เข้ากันละเอียดเรียบร้อยแล้วจึงจะนําไปผัดเด้ออันนี้ก็สิตามด้วยกระเทียมก่อนเนาะลือบอกทุกคนใช้กระเทียมไปพร้อมเวลาปั้นคู่กันแล้วมันจะหอมหอมแหงพอปั้นละเอียดเรียบร้อยจึงจะนาไปผัดเลยเลยผัดกะสิไปผัดหัวกะทิก่อนเนาะผัดจะกับน้ำมันที่ว่าเจียวกระเทียมเมื่อกี้นี้ได้เลยนี่แหละอันนี้ก็เสียดลงไปแล้วก็ผัดจนกว่าน้ํากะทิจะซุกหรือว่ามันจะแตกโตมาเป็นน้ํามัน่นนะทุกคนแล้วจังค่อยชิ ปรุงรสหรือว่าชิซเครื่องลงไปเนาะสูตรนี้ก็คือแบบง่ายๆนะทุกคนเนาะหาเฮดแบบให้ทุกคนเฮดต,ตามได้เนาะง่ายแหงหลังจากนั้นพอน้ำเดือดหรือว่ากระเทียมไอกระทียซุกเรียบร้อยแล้วก็สิซายพุงปริกาลงไปกะเอากะเอาเด้อทุกคนเด้อแต่งสีแต่งกินให้มันชวนไปา่าให้ทุกคนอยากกินนะอันนี้ก็คือสีสันที่พัดไปเลยจากพักหนึ่งก็ชิป,ประมาณนี้เลยทุกคนเป็นยังไงสีงามเนาะสีงามงามออกสีเหลืองๆทอง,งๆเน่ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วที่ว่าฮัดปั้นไว้เมื่อกี้ในแหลตปั้นรวมกันนะ่ะลงไปพัดได้เลยในกระัดลงไปเคี่ยวไปประมาณเกือบครึง่งชั่วโมงนะทุกคนเคี่ยวดนอยู่ไดพยายามฮ็ดไฟอ่อนๆเดี๋ยวเวลาเคี่ยวเนี่ยเพราะว่าจากนั้นมันจะไหม้ก้อนเพราะว่ามันจะบป็น้ำซุปใไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเลยให้หัวกะทิเพราะว่าที่ใส่ปั้นลงไปนะ่ะมันแตกโตก้อนหลังจากนั้นก็ใส่น้ำอาดลงไปประมาณสองแก้วเนาะเพื่อจะบอกให้มันข้นเกินไปแล้วก็จะเคี่ยวลงไปให้มันซุกเนาะแล้วก็จะมาปรุงรสด้วยการ เวลาปรุงรสทักก็ลืมกดวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งเดอ้ออันนี้ก็จะบอกในนี้กะจิใส่ผงนัวประมาณช้อนนึงแล้วก็รสดีช้อนนึ่งแล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊น้ำตาลทรายสามช้อนสามบวงเนาะแล้วก็ตามด้วยเกลือปลาเกลือประมาณสองบ่วงอันนี้คนอื่นเพิน่นโบใส่เดอ้ออันที่ว่าพริกเผาเนาะดำที่ว่าเห็นบอทุกคนดำนี่คือใส่พริกเผาฮันจังให้มันหอมนะทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งแปลก,ปกดูเนาะหลังจากนั้นคือเสซจเรียบร้อยก็ตามปิด้ายด้วยการสซงาขาวที่คั่วไว้เมื่อกี้นี่แหละทุกคนเป็นยังไงง่ายอยู่บอทุกคนส่วนนี้ก็คือว่าอ่ามาเฮ็ดเบบง่ายแต่ว่าแซบอิริเด้อทุกคนเด้อเมื่อกี้ก็กินหมูกระทะนำกันแซบแซ ดีสั่นกับประมาณนี้เลยเป็นยังไงทุกคนเป็นแซ่บยู่บอมามากินน้ากันเด้อกินกับหมูกระทะหรือว่าจิ้มจุ่มกบับแซ่บแหงสูตรนี้นะลองเฮ็ดมังเด้อพี่น้องเด้อแซบแซน้ากันมา